DOYAJI นี่ร้าน DOYAJI นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสาขาที่ผมมานะครับก็มาออกที่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะครับหรือ บี ที เอส อโศกนะครับผมนอกจากสาขานี้เนี่ยก็จะมีสาขาอื่นอีกสี่สาขารวมทั้งหมดเป็นห้าสาขาด้วยกันคือทางร้านจะมีแค่เนื้อหมูแหละนะเป็นแบบ dry age นี่ไปแล้วเราทัวร์กันรอบหนึ่งแล้วก็ถ้าเราหยิบที่จะให้เขาไปย่างให้เนี่ยอย่าลืมเอาหมายเลขโต๊ะวางไปด้วยร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็กำลังดีดูอะไรก่อนดีจ๊ะ นี่ตอกบกกี้นะครับผม หมูผัดซอสนะดูเผ็ดๆแล้วกันอันนี้ก็ตีนไก่ครับผม คล้ายๆโอเด้งนะอันนี้ โอ้อันนี้ซุปนะฮะ เขากำลังอุ่นๆอยู่อันนี้เป็นปู ปูม้า <laughs> ซุปปูม้า โอเคน้ำจิ้มจะมีสามแบบหลักๆก็คือซีฟู้ดซัมจังและซีอิ๊วอะไรซีอิ๊วต้มเหรอ นี่แหละฮะก็เลือกได้ตามชอบโอ้โห เยอะมาก ตอนนี้บอกเลยว่าลูกค้าเริ่มเยอะนะครับนี่เข้ามาแป๊บเดียวนี่เริ่มแน่นร้านแล้วเนี่ยโอเค วัตถุดิบมีตามนี้เลยครับ ไม่มีป้ายบอกซะด้วยแต่เนี่ยคือหนังหมูแน่ๆ แล้วก็เป็นหมูซอสต่างๆแล้วแต่ชอบซีอิ๊วบ้างแหละหรือว่าบาร์บีคิวบ้างแหละ